สวัสดีพี่ๆและเพื่อนๆทุกท่านด้วยนะครับ มาอยู่กับ Money PS เกี่ยวกับการหาเงินฟรีไปด้วยกันนะ วันนี้ผมจะมาทำการถอนเงินจากในของตัวแอป TapCoin นะครับ เข้าในของ True Money Wallet นะ เนื่องจากว่าเมนูในการถอนเงินหรือว่าหน้าในการถอนเงินเขามีการเปลี่ยนแปลงมาใหม่นะครับ ผมยังไม่ได้ทำการถอนนะ ไม่รู้ว่าเขาเปลี่ยนแปลงมาใหม่เนี่ยมันถอนเงินได้หรือเปล่า หรือว่าการเปลี่ยนแปลงมาใหม่เนี่ยถอนเงินยังไงกันบ้าง เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะครับ พาทุกคนมาในของตัวแอป TapCoin กันเลยนะครับ เราจะมาลองทำการถอนดูเนาะ เดี๋ยวเข้าไปในของตัวแอปกันก่อน อ่าแล้วไปตรงที่หน้าของฉันกันได้เลยนะฮะ ต่อไปนะครับก็กดไปตรงที่เมนูถอนเงินนะ ผมมีเงินอยู่ทั้งหมดอยู่ที่ ห้าร้อยนะครับ มีเหรียญก็ประมาณนี้นะ สามารถทำการถอนเงินได้แล้วนะครับ กดถอนเข้าไปนะฮะ หน้าตาเมนูในการถอนเงินนะครับ เขามีการเปลี่ยนแปลงมาใหม่นะ ก็คือตรงนี้เลยนะครับถ้าใครที่เคยถอนเนี่ยหรือว่าใครที่เล่นช่วงแรกๆครับ เมนูในการถอนเงินนะมันเข้ามามันมันจะไม่เหมือนแบบนี้นะครับ อันนี้คือเขาเปลี่ยนมาใหม่แล้วนะครับ ไม่รู้ว่ามันถอนเงินยังไงบ้างและถ้าถอนเนี่ยมันจ่ายเงินอยู่หรือเปล่านะครับ อันนี้เดี๋ยวเราไปทำกันถอนกันได้เลยนะ ทำกันถอนเลยนะฮะ ผมจะถอนไปที่ ห้าร้อย บาทนะครับ ใช้เหรียญทั้งหมด หกหมื่น นะ หรือว่า หกแสน หกแสนหกหมื่นหกพันห้าร้อย เหรียญนะครับ ก็กดเข้าไปถอนเข้าในของ True Money Wallet นะครับ แต่ถ้าถอน หนึ่งพัน นะสามารถถอนเข้าในของ PromptPay ได้นะ ถ้าถอน หนึ่งพัน นะฮะ แต่ ห้าร้อย กับ สองร้อย เนี่ยมันถอนไม่ได้นะครับ เข้าได้เฉพาะในของอ่า True Money Wallet แล้วก็เบอร์โทรเนาะ ผมจะถอนเป็นในของ True Money Wallet นะครับ ต่อไปให้ทำการกดไปตรงที่เมนูในการถอนเงินได้เลยนะครับ กดเข้าไป อ่า แล้วก็จะมีในของช่องในการใส่ในของเบอร์โทร True Money Wallet ของเรานะครับ ก็ให้เราทำการใส่เบอร์โทร True Money Wallet เพื่อเป็นช่องทางในการรับเงินครับใส่เสร็จแล้วนะครับ ต่อไปให้เรามาทำการกดไปตรงที่ยืนยันการแลกรับได้เลย ให้ทำการกดเข้าไปนะฮะ ก็จะโผล่มาในของหน้านี้นะครับ เขาก็จะบอกว่าจำนวนในการถอนเงิน ห้าร้อย บาทนะครับ ช่องทางก็คือนะครับ เป็นของ True Money Wallet เบอร์โทรของเรานะครับ เราก็เช็คดูว่าถูกต้องไหมนะฮะ เขาก็จะมีหมายเหตุให้เรานะครับว่าโปรดตรวจสอบนะครับว่าเบอร์โทรปัจจุบันของคุณได้ผูกกับ PromptPay หรือว่า True Money Wallet อะไรประมาณนี้ถูกต้องหรือเปล่านะครับหรือว่าในของตัวแอป TapCoin นี้นะครับ ถ้าถูกต้องนะครับ ให้เรากดไปตรงที่ยืนยันการแลกรับได้เลยนะครับ กดเข้าไปนะฮะ และเขาก็จะบอกว่ากรุณานะครับ รอภายใน หนึ่งถึงสาม วันนะครับ เงินถึงจะเข้านะครับ ก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะ ก็ทำการกดรับเงินมากกว่านี้ก็จะเป็นเมนูในการหาเงินต่างๆเนาะ เงินของผมก็หายเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เหลือแค่ สิบเอ็ด บาทนะฮะ ส่วนใครที่อยากดูในของประวัติการถอนนะครับ ก็เข้ามาในของหน้าในการถอนเงิน แล้วก็ไปตรงที่บันทึกนะฮะ ให้เราไปตรงที่บันทึกได้เลยนะครับ เพื่อไปดูในของประวัติการถอนเงินของเราได้เลยนะครับ สถานะในการถอนเงินของผมในณปัจจุบันนี้นะครับ ก็ถือว่ากำลังตรวจสอบอยู่ เงินยังไม่เข้านะครับ เงินยังไม่เข้ากำลังตรวจสอบอยู่ที่ผมถอนเงิน ห้าร้อย บาทนะครับ ผมถอนไปในของวันที่เจ็ดนะครับเดือนเก้าปีสองพันยี่สิบสองนะครับเวลา สิบนาฬิกาสี่สิบสี่นาทีรอดูว่าเงินจะเข้าตอนไหนกันนะครับเข้าหรือไม่เข้ายังไงนะครับถ้าครบสามวันแล้วถ้าเงินไม่เข้าเดี๋ยวผมจะมาอัปเดตอีกทีนึงหรือว่าเงินเข้าเมื่อไหร่เดี๋ยวผมจะมาอัปเดตอีกทีนึงนะครับว่ามันเข้าไวไหมนะฮะ โอเค ในณตอนนี้นะครับเงินก็เข้าเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะที่ผมได้ทำการถอนเงินไปในของห้าร้อยบาทนะครับเขาก็ขึ้นมาตามนี้นะครับว่าขอแสดงความยินดีด้วยการถอนเงินสำเร็จแล้วนะครับจำนวนในของห้าร้อยบาทนะครับก็ถือว่าในของตัวแอป TapCoin นี้ยังจ่ายเงินนะครับตามปกตินะเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับว่าเงินเข้ากี่นาทีหรือกี่วันกันแน่นะครับไปตรงที่ประวัติการถอนเหมือนเดิมกันเลยนะฮะ นี่ไปตรงที่บันทึกนะหรือว่าประวัติการแลกรับนั่นแหละนะครับ ก็จะเห็นนะครับว่าผมถอนไปในของอวันที่เจ็ดเนาะก็นี่ครับ ก็คือถอนไปในของ สิบโมงสี่สิบสี่นาทีเงินเข้าแล้วนะครับก็เป็นวันเดียวกันนะครับ เวลานะฮะที่เงินเข้าก็ถือว่า ใช้อยู่ ห้านาทีได้นะครับประมาณห้านาทีได้เงินก็เข้าแล้วนะครับ นี่ห้าร้อยบาทการถอนถอนเงินก็ถือว่าสำเร็จแล้วเนาะเดี๋ยวพาทุกคนไปดูในของ True Money Wallet กันเลยนะครับว่าจริงหรือเปล่านะฮะ ในหน้าตอนนี้ก็มาอยู่ในของ True Money Wallet แล้วนะครับอันนี้ก็จะเป็นยอดที่เมื่อกี้ที่เราได้รับเงินมาในของห้าร้อยบาทนะครับเข้ามาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะ ก็จะเป็นในของวันที่เจ็ดนะครับเดือนเก้าเหมือนกันก็คือกันยายนนั่นแหละนะครับ เวลาที่เงินเข้าก็จะเป็นในของ สิบนาฬิกานะครับสี่สิบแปดนาทีก็สี่ สี่นาทีนะ อ่าสี่นาทีเงินก็เข้าแล้วเมื่อกี้ถอนไปที่ สิบโมงนะสี่สิบสี่ตอนนี้ก็สี่สิบแปดถือว่าเงินเข้าประมาณสี่หรือห้านาทีแหละเงินเข้าแล้วนะครับในของห้าร้อยบาทที่เราถอนจากในของตัวแอป TapCoin นะครับก็ถือว่าจ่ายตามปกติจ่ายเหมือนเดิมนะครับใครที่สนใจมาทำด้วยกันก็มาทำกันได้นะ ในการถอนเงินในของแบบใหม่ก็ถือว่าถอนไม่ได้ยากนะครับง่ายๆแค่นี้เองแค่เราทำการดูเบอร์โทรของเราว่าถูกต้องหรือเปล่านะครับ ช่องทางในการรับเงินของเราถูกต้องไหมนะครับถ้าถูกต้องยังไงก็ได้รับเงินแน่นอนนะครับยังจ่ายตามปกติ ส่วนใครที่ยังไม่ได้ทำเนาะเมนูในการโหลดหรือว่าลิงก์ในการโหลดแอปพลิเคชันอยู่ใต้คลิปสามารถกดลิงก์จากใต้คลิปไปโหลดแอปพลิเคชันใน Play Store ได้เลยแล้วก็มาทำด้วยกันได้เลยนะครับ รหัสแนะนำต่างๆใครที่มีนะครับก็สามารถทิ้งเอาไว้ในของช่องคอมเมนต์ได้ ช่องในการใส่รหัสแนะนำเพื่อรับคะแนนเอาไปทำการถอนเงินก็จะอยู่ตรงนี้นะครับอยู่หน้านี้นะฮะ หรือใครที่จะเชิญเพื่อนครับก็มาตรงนี้กันได้เลยนะครับเมนูตรงกลางนะครับสามารถเชิญเพื่อนได้มาทำด้วยกันได้เลยนะครับ แล้วก็จะได้ในของค่ามีค่าคอมมิชชั่นในการเชิญเพื่อนมาทำด้วยกันด้วยนะครับ ก็อยู่ตรงนี้กันเลยนะครับเชิญเพื่อนนะครับแล้วก็ในของรหัสแนะนำของเรานะครับก็อยู่ตรงนี้กันเลยนะครับโอเคเนาะ วันนี้ก็มาเพียงแค่นี้แล้วกันนะครับใครที่สนใจก็ยังไงก็ฝาก ด้วยละกันแล้วก็มาทำด้วยกันได้เลยนะครับใครที่ไม่สนใจก็ผ่านกันได้เลยนะครับยังไงก็ฝากกดไลค์กดติดตามกด subscribe นะครับไว้รอข้อมูลข่าวสารใหม่ๆจาก Money PS ด้วยละกันบ๊ายบายไว้เจอกันคลิปหน้าครับ